สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติขยายเวลาปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ห้า บาทต่อลิตรไปอีก สอง เดือน เริ่มจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่จะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในเรื่องของค่าครองชีพและภาคธุรกิจในช่วงที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นค่ะครบรอบ สามสิบ ปีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ คุณอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวในพิธีรำลึก สามสิบ ปี สดุดีวีรชนพฤษภาประชาธรรม ยกบทเรียนประวัติศาสตร์เตือนสติ คนเรามีความเห็นต่างกันได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความแตกแยก มีการต่อสู้ มีการใช้กำลังต่อกันแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำค่ะ ชี้ความขัดแย้งในเมืองไทยนะคะ มีมากกว่าสองฝ่าย แนะจับเข่าคุยกัน อย่าวางท่าว่าเป็นฝ่ายถูก เพราะปรองดองคนเดียวไม่ได้ ส่วนพายุฝนนะคะที่ตกหนักในหลายพื้นที่ในภาคเหนือนะคะ ก็ส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรที่อำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะ สูงกว่า สอง เมตรนะคะทำให้ชาวบ้านนับร้อยคนค่ะ ติดอยู่ภายในบ้าน โดยในโลกโซเชียลนะคะ ได้แชร์คลิปที่มีหนุ่มคนหนึ่งค่ะไลฟ์สดขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าติดอยู่บนหลังคาบ้านค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ได้ประสานงานนำเรือเข้าช่วยเหลือและสำรวจความเสียหายต่อไปค่ะเกิดดราม่าในการแข่งขันกีฬาซีเกมขึ้นนะคะ เมื่อคุณสรานนท์กรมพันธ์นักกีฬาปัญจักสีลัตทีมชาติไทย walk out ออกจากการแข่งขันค่ะ หลังเตะคู่แข่งนะคะ จากทีมชาติสิงคโปร์อยู่ฝ่ายเดียวค่ะ แต่แต้มไม่ขึ้น แถมถูกตัดแต้มอีกต่างหากนะคะ ทราบภายหลังว่าคู่แข่งนั้นนะคะ เป็นบุตรชายของประธานกรรมการผู้ตัดสินในซีเกมครั้งนี้ค่ะซึ่งสมาคมปัญจักสีลัตนะคะ จะส่งจดหมายร้องเรียนการตัดสินนี้ต่อสหพันธ์ปัญจักสีลัตนานาชาติต่อไปค่ะ